นมัสการค่ะพระอาจารย์ พอดีเลยกำลังจะ ถ่ายทำเนาะเรื่องของ กรองค่ะ ไส้กรองน้ำแมกเนติกเนาะตอนเปิดนี้ก็ไม่เป็นไรนะพระอาจารย์
แก้วใส่ดูสิ
ถามอยู่ครับว่าตัวกรองหยาบ ล้างไหวไหม
ไม่ก็ตั้งแต่ติดมันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อไม่ใช่ครับตัวกรองหยาบที่ทางวัด
ทางวัดก็ไม่มีตัวกรองหยาบนะครับเขา
ค่ะอันนี้เป็น
อ๋อตัวกรอง
ตั้งน้ำขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยลงมาเลย
อ๋ออ๋อปล่อย
เออ
ค่ะอันนี้คือพุทธวจนะป่าแพงนะคะว่าเยี่ยมเยียนเนาะ ก็มามาดูน้ำนะคะพระอาจารย์มาด้านหลังนะคะ
ปล่อยน้ำเข้าไปแท้งแล้วเขาก็ ปล่อยลงมาเลย
เปิดน้ำเข้าเครื่องครับเราจะเปิดน้ำหัวก๊อกไหนก็ได้ดูก่อนว่าสี
กำลัง เอามาเบิงเหลืองเอามาเบิงเหลืองอาจารย์มาเบิง
จะไปเปิดเข้าเครื่อง
มันเป็นที่ขวดหรือเป็นที่หยังเพิ่นก็บ่ฮู้
กำลังเบิงอยู่ค่ะ
ไป
โดนแดดค่ะ ตั้งน้ำโดนแดดค่ะ
มันจะเป็นสีเขียว
ตั้งน้ำโดนแดดค่ะพี่ น้ำเหลืองอ่ะอย่าไปตั้งถึกแดดที่หนูว่าให้ฟังอ่ะ คือว่าคันตั้งถึกแดดปั๊บตะกอนมันสิขึ้นเลยมันว่าแม่นเหลืองจากอันใดได้นี่ เหลืองจากแดดค่ะ ค่ะ มาตรวจสอบเนาะแวะมานะพระอาจารย์บอกนะให้มาดูเนาะ มาดูน้ำนะ
แก้วเอาแก้วใส่แล้ว ก็ลองดูสิ
ใช่ นะน้ำน้ำตัวนี้เนาะ อันนี้นี่เกิดบอกให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะว่าเนี่ยคือน้ำที่ตั้งไว้ท่ามกลางแสงแดดนะ อ่ามันจะเกิดเออเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานซืนยังพูดกับน้องที่ชุมพรนะบอกเธออย่าเอาน้ำไปโดนแดดนะ ถ้าเธอเอาน้ำโดนแดดปุ๊บมันจะเขียว
แก้วไปลองดูแก้ว
เหมือนกับเอ่อออกซิเจนที่ถูกสลายเนาะอันนี้ก็เป็นภาพภาพจริงที่เกิดขึ้น
ปกติบ่
ปกติ
นะจากคำพูดเมื่อวานนี้เลยเนาะ
เราใช้แก้วหรือภาชนะที่เราสามารถมองเห็นสี
เห็นไหมฮะ
ลองดูเอาไปท่านเอามือไปสัมผัสดูสิ
นี่ ค่ะ อัน
อย่าไปจับ
อ๋อ
นี้
อย่าไปจับกัน ยังบ่รู้เรื่องอยู่
ค่ะ
เซนเซอร์มันอยู่ตรงนี้ครับเข้าแล้วถนัดมือขวาใช่ไหมครับ
อันนี้คือ น้ำแมกเนติกที่ที่ถูกกรอกไว้นะคะอันนี้พวกเรากำลังอยู่ที่
แต่ถ้าคนไหนเขาถนัดซ้าย
พุทธวจนะป่าแพงเนาะอ่าท่าน <laughs> เห็นไหมท่านท่านเจ้าท่านท่าน
นี่สีน้ำปกติ
ปกติอยู่แล้วอาจารย์นึกขวดเขาเหลืองไปยักล่ะ
นี่สีน้ำปกติ ก็แปลว่าเป็นภาชนะครับ
ไม่ใช่ภาชนะค่ะอันนี้ผลออกมาแน่นอนเลย ไม่ใช่ภาชนะอันนี้เป็นน้ำโดนแดดตั้งน้ำไว้ที่แดด
อืม
ค่ะ อันนี้ของจริง บ่แม่นขวด
เออลองดู
เสีย
อ๋อ
น้ำมันถึกแดดค่ะอย่าไปตากแดดค่ะ คันตากแดดมันสีเหลืองค่ะเหลืองแล้วก็ออกเขียวคือสาลายเมื่อวานนี้หนูยังเว้าอยู่กับอันน้องอยู่ชุมพรว่าอย่าเอาน้ำไปตากแดดเด้อว่าซั่นเพราะว่าคันเอาน้ำตากแดดมันสีเขียวคือสาหร่ายเฮานี่ล่ะ แล้วก็มีน้องวิศวะผู้นึง เขาบ่เชื่อบ่แม่นบ่เชื่อหรอกมักทดสอบ อย่าดูอย่าถูกแดดนะเขาก็ก็ถูกเลยค่ะก็คือเอาน้ำไปกรอกไว้ขวดนึงแล้วไปตั้งไว้กลางแดดสองชั่วโมงได้เรื่องเลย
อืม
เขียวเลยค่ะอันนี้ไม่ใช่
ลองดูตัวนี้
ค่ะมันไม่ใช่น้ำน้ำเหลืองนะ เอ่อน้ำเขียวค่ะ
ถ้าเป็นภาชนะที่เราใช้บ่อย แล้วก็เกินกำหนด ส่วนมากจะใช้ประมาณสามสี่ครั้ง
อันอ่าอันนั้นก็เคยพูดกับพระอาจารย์อยู่นะ
พอเกินกำหนดปุ๊บเราจะใส่กี่รอบ
ค่ะ
สีมันก็จะเหมือนเดิมคือสีเหลือง
คือคืออย่างนี้นะคะพี่น้อง
สีเหลืองขึ้น
น้ำ
ภาชนะตัวนี้ก็เริ่มจะหมดอายุแล้ว
ค่ะ
เพราะคนถือไปเนี่ยเขาตกใจไงทำไมน้ำเป็นสีออกเหลืองๆนะเพราะตามหลักมันต้องเป็นสี
พลาสติก เนาะ ค่ะ
เราก็จะบอกว่ามันเป็นที่ภาชนะนั่นเอง
เพราะแม่นครับพระอาจารย์ก็คือว่าที่หนูบอกเมื่อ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 เช้านะว่าเรื่องภาชนะนะคะพระอาจารย์
เห็นไหมครับ สีมันก็จะออกเหลือง
ก็คือว่า คันว่าคันว่าภาภาชนะบ่ดีนี่น้ำมันสิออกเหลืองแต่ว่าใส่แก้วพลาสติกมันสิเป็นสีใส
แต่ว่าเป็นเพราะพลาสติก แต่ถ้าเป็นปกติ
อืม
น้ำน้ำอันเดียวกันนี่แหละเอาแก้วแก้วมาเล่งใส่นี่มันสิเป็นค่ะใส
แต่ถ้าเป็นปกติมันจะ อ่าครับอันนี้คือปกติ
ค่ะ
เพราะว่า
อันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ ยังโออยู่
ก็โอเค
นี่แหละ เป็นยังสี่
เห็นไหมครับมันจะออกเหลืองเหมือนเดิม
อืม
มันเป็นเพราะพลาสติก
ขวดขวดเก่าเขาเอามากรอก
ครับเป็นขวดขวด
อ๋อรับรู้แล้ว
ของไอ้อ้อยนะขาหน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมครับ สีมันก็จะออกเหลือง นะเราตั้งตรงไหนก็ได้
ก็เหมือน เหมือนที่หนูเล่าให้ฟังว่าที่
นะครับมันจะออกเหลือง
ที่โคราชนะคะพระอาจารย์ เอาขวดเก่ามากรอกเมื่อไหร่ก็เหลือง
บางคนนี่ไม่ได้เขย่าไม่ได้ล้างมาปุ๊บเปิดใส่เลย มันก็จะยิ่งเหลืองกว่านี้
ยิ่งเหลืองแล้วก็ยิ่งเขียว
อืม
ไอ้เขียวนี่โดนโดนแดดค่ะเหลืองนี่คือ เหลืองนี่คือแบบเอ่อถ้ามันเป็นพลาสติกที่ไม่ไม่ดีเนาะ
บางคน บางคนเขาเข้าใจเขาก็ดื่มได้บางคนเขาไม่เข้าใจเขาตกใจ
เขาก็ไม่กล้าดื่มมันล่ะ
ครับไม่กล้าดื่ม ถ้าคนที่เข้าใจก็บอกว่าอ๋อพลาสติกมันหมดอายุแล้วนะมันก็ต้องเปลี่ยนเอาถังใหม่มามาใส่ ถ้าคนที่เข้าใจนะครับเขาก็จะดื่มปกติเขาแต่ส่วนมากผมก็จะบอกว่าใช้ได้ระยะหนึ่งแล้วก็เอา ภาชนะใหม่มาใส่เพราะว่ามันจะออกเหลืองครับ ครับแค่นี้ครับ
เอางั้นก็ไม่มีอะไรเลยดิ
ครับ
ไปเนี่ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูดูอายุก่อนค่ะพระอาจารย์ ไหนๆก็ได้โอกาสมาแล้ว
สรุปแล้วก็คือถ้าจะใช้ได้อยู่ครับเพียงแต่ไปถึงปุ๊บแล้วก็ไปเทใส่ ภาชนะอื่นแทนครับ
อ่ะแจ๊ดลองลองลองเปิด
ถ้าว่าบ้านไหนเขาไม่มีตัวใส่นะครับ
แจ๊ดไปไปเปิด
แต่ถ้าตามหลักนี่จะให้เปลี่ยนใหม่ดี
ค่ะพระอาจารย์รอเออไปเปลี่ยนไส้ลองมันดูไส้สิถอดสิเป็นยังไงใส่สีเป็นยังไง
อ๋อ
ไหนมาแล้ว
ขึ้นไปข้างบนก็ได้เอาเก้าอี้มาตั้งตัว
ขึ้นข้างบนอันนี้ไหมเอาตัวนี้ไหมแจ๊ด
เก้าอี้ไปอยู่
อันนี้อ่ะ ไปเลยไหนๆมาแล้ว ถ้าเป็นน้ำตาลสีขาวเป็นน้ำตาลก็เปลี่ยนได้ค่ะพระอาจารย์แล้วก็เราเปลี่ยนเพื่อความสบายใจแล้วก็ทำไปเลยอย่างเงี้ยค่ะให้ให้ละให้ หนูดีใจอยู่ได้อันนี้ไป <laughs> เมื่อเมื่อนั้นไปไปวัดป่าแสงธรรมหนองมะนาวก็น้ำดื่มสะอาดบริการตัวเองแล้วฉันว่า <laughs> อันนี้อันนี้พระอาจารย์ก็โอเคแห้งเนี่ยไปดีหนูหนูดีใจอยู่
อ๋อเราต้องตัดตรงนั้นก่อนเนาะ
ถอดเลยจัดการเลย
ครับอ๋อต้องตัดก่อน
ตัดตัวไหน
ตัดตัวล็อกสายแล้วก็ยกออกมาไง
จะตัดทำอะไรล่ะ อ๋อจะตัดทำไม
เพราะว่ามันไปวาง
นี่แจ๊ดไปทางฝั่งนู้นไปด้านหลังนู้นไปนู่นด้านหลังนู้นถอดออกเลย
ไม่ได้มันต้องตัดก่อน
มันมันล็อกใช่ไหม
ใช่ครับผมอ๋ออ๋อมีอยู่ครับ
เอาแล้ว แล้วแจ๊ด แจ๊ดตัดแล้วจะ
มีคัตเตอร์ไหมอ่ะ
มีครับมี
ไม่ตัดแล้วมีมีตัวล็อกอีกไหม
อ๋อมีครับ
เออโอเคถ้างั้นก็ได้ อัน อยู่อันของพระอาจารย์เขาเฮ็ดดีก็มัวนะพระอาจารย์ สิเอาเข่าสิเอาออกกันยากบ่ให้ขยับเลยอย่างนี้สินะคะ แต่แต่ลายมือ <laughs> สวยมากครับพระอาจารย์พระอาจารย์เขียนเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาติดนั่นมา ร้านป้ายเขาทำให้
ว่าทำสวยอะฮะเขาเขียนดี อันนี้นะคะนี่เป็นอ่างล้างจานล้างมือนะคะสำหรับญาติโยมเนาะ อันนี้เรากำลังอยู่ที่ พุทธวจนะป่าแพงนะคะ ซึ่งบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะคะวันนี้พอดี ได้ยินเสียงญาติธรรมเนาะทำงานอยู่ฝั่งนู้นนะคะอันนี้ท่านเจ้าอาวาสเนาะ พวกเราก็ดีใจค่ะได้พบท่านนะ เมื่อเมื่อเมื่อวันสองวันก็มาที่ งาน วัดอะไรนะเหล่าเสือโก้กเนาะใช่ไหมวัดป่าบ้านดงนะคะ ในพุทธวจนะเนาะ วัดบริเวณอำเภอ เหล่าเสือโก้กนี่มีอยู่สามวัดเนาะที่เรา ได้ร่วมทำกิจกรรมนะหนักของน้ำไม่ได้ติดอยู่ก็คือ พุทธวจนะป่าแพงนะคะแล้วก็ วัดป่าบ้านดงนะคะแล้วก็วัดป่าพระพุทธบาทนะคะ สามสามวัดนะคะที่มีน้ำดื่มแมกเนติกเนาะ แล้วก็บางวัดก็ได้อาศัยเนาะบางบางสำนักนะคะก็ได้ได้น้ำดื่มจากพวกเราเนาะไปแบ่งปันกันนะคะก็ด้วยความยินดีเนาะที่กำลัง กำลังจะเปลี่ยนไส้นะคะ เปลี่ยนไส้กรองนะคะ มาแล้วกำลังดูนะคะ จะเปลี่ยนไส้กรอง ไหนๆก็มา <laughs> จะได้หายสงสัยเนาะอ่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าแบตแบตเหลืออยู่สิบเอ็ดนะคะขอพักนะตรงนี้ไว้นิดนึงเรารอชาร์จแบตนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ